ฮัลโหลฮัลโหลราอูลซียูอีกตัวหนึ่งเลยได้ไหมล่ะมาเลยเลสเปนฝรั่งเศสมาครับผมใบแรก ห้าถึงแปดร้อยสิบเอ็ดไฟมา จี เอ็น เอ็ม ฮะ ไอตัวนั้นตัวใช่ไหมไอเหี้ย โอ้ยสตอยคอปสตอยคอปตัวที่สาม ห้าถึงแปดเราได้สามล้านเจ็ด ซี ยู ซี ยู แปด แปด แปดไปฮะ ซี ยู ซี ยู ซี ยู ก่อน ซี ยู ซี ยู ซี ยู ไฟมาฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม เรอัลมาดริด ชูอาเมนอา คามาวิกามาเด วาโม คามาวิงกาวิงกาโยวินนิซิอูกาโอโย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  สวยสวยสวย ถึงฝรั่งเศสจะแพ้กับให้กับสเปนแต่ชนะใจ WallEV Channel นะครับผมมาใบนี้ขอ ซี ยู ซี ยู ซี ยู ไปสุดท้ายแล้วมาฮะใบนี้ ซี ยู ซี ยู ซี ยู ก่อนขอแค่ ซี ยู เท่านั้นขอแค่ ซี ยู เท่านั้นรวยหมด ซี ยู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  ฝรั่งฮอลแลนด์ ซี บี แมนซิตี้ใครวะ อาอาเกโอ้ยเกินสิบล้านล้าน พี่เอกแมนซิตี้ ยาฮู